สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านสุขุสุคน อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ข่อยต้มสุกเลยเด้อพี่น้อง นี่ยังควันตวนๆอยู่ ยังเป็นอายอยู่ หลังจากเราต้มสุกแล้วเนาะข่อยสิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำยานางเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมาอุใส่น้ำยานางก่อนเด้อ อันดับแรกก็ได้ นี่ก็เป็นน้ำยานางที่ข่อยอันเอาไว้โดนแล้วนะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยอยากบ่อยากอันเขียวเฮาไดเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้ใส่เพื่อความหอมเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ได้ทุบเรียบร้อยแล้ว ใส่ตะไคร้ อ่า ใบขี้หูดเด้อพี่น้อง แล้วข่อยก็สิไปหาใบอันนั้นมาใส่อีกพี่น้อง อ่า ให้มันหอมอ่ะนะ ใบสัง ข่อยก็สิมาใส่ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิได้ได้อุซะก่อนเด้ออันนี้เด้อ เฮาก็สิได้ทำการอุซะก่อน ผงนัว เอาข่อยก็สิมากองปลาแดกใส่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กับปลาแดกนัว ปลาแดกนี่ก็นัวขนาดเด้อพี่น้อง ปลาแดกแซ่บอันนี้นะ กองเอาปลาแดกน้ำปลาแดกใส่ บัดแล้วเฮาจังมาปรุงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คันบ่จั่งใดก็จังปรุงใหม่ มันก็ให้มันเข้ากันเลย ปลาแดกกับแป้งนัวหั้นนะ แล้วก็น้ำยานางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข่อยสิสุปเด้อพี่น้อง สุปแต่อันแบบหน่อไม้สดนะนะข่อยบ่ได้อันบ่ได้ซอยบ่ได้เผาว่าซี่ซะ สุปหน่อไม้สด เฮาก็มาอุไว้ อุถิ่มไว้แนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็สิไปหาเก็บใบสังก่อนบัดนี้ อุน้ำยานางให้มันหอมก่อนเนาะ ปิดฝาไว้ อ่า พี่น้องเฮาก็มาเอาใบสังเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในรถเด้อ อย่าลงมาเด้อ นี่เด้ ใบสัง โอ้ย เขาบ่ได้เอามีดมานำซ้ำพี่น้องเอ้ย ใบสังนี่ใส่สุปมัน สุปหน่อไม้เนาะ หอมได้พี่น้องเอ้ย นี่ใบสัง อืม เนี่ย โอ้ย เอาแนวใดเด้ บ่ได้เอามีดมานำนี่เนาะ เอ้ยเนาะ สำเภาแล้วเนาะ สำเภาแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดวะ ได้แล้วพี่น้องนี่ ใบสัง น้ำเต็มเลย นี่ เอาไปใส่สุปหน่อไม้เนาะ เมื่อบัดนี้ โอ้ย ฝนทากะเซาตก ได้แล้วแม่ หอมหอมหอม หอม อืม หันมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง โพดละ อืม เราก็อุไปสักพักเลยเด้อพี่น้องเด้อ อุอีกก่อนเนาะ ตอนนี้กำลังหอมปลาแดกขึ้นมาแล้ว เตะดังเนาะ อุต่อไป อุจะนำนัวเขาหน่อไม้กันเลยพี่น้อง นี่เอาใบสังลงไปเลยพี่น้องมันจะหอม ผู้ใดบ่มักก็แล้วแต่ แต่ข่อยมักข่อยหอม ข่อยจะใส่ตอนอุแนวนี้เลยเด้อพี่น้องใบสังที่เราเก็บมาน่ะ เราก็มันสิใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะใส่พอประมาณ ใส่พอหอมว่าสิซะ อุลงไปอือกลิ่นใบสังออกมาแล้ว หอมขนาด อ้าวแล้วเลยพี่น้อง มาเด้อกินสุปหน่อไม้น้ำข่อยเด้อโรยด้วยใบสังเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อกินข้าวน้ำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยอู้แมงวัน โต๊ะข่อยก็เนาะกำลังเนาะพี่น้อง ฝนตกพี่น้องอยู่นอก มาลีกินอยู่ในนี่ อืม อืม หอมใบสังพี่น้องเอ้ย อืม อืม นัวแก่หน่อยหนึ่งเนาะ คลิปได้ก็กินแต่แกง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 เนาะ แกงต้มแกงต้ม นี่เห็ดชุบก็แซ่บนะ มียังลูก หืม อืม ลงไปมันเปื้อนนะ กินข้าวบ้าง ชิ้นแห้งอยู่นอก มีชิ้นแห้งไป เพิ่นมีชิ้นแห้งกินอยู่เด้อพี่น้อง ตะเมฆ อืม อืม เอาเอา อืมอืมอืม เผ็ดเป็นปี เผ็ดเป็นปีจำ อ่าเผ็ด อ่าเผ็ด อืม ข้าวก็ฮ้อน แนวกินกับเผ็ด อืมอืม อืม เอาเด้อมันตัดมือเด้อนั่นนั่น แม่ ไม่ได้ตัดนิ้วนะ อืมเนาะ อยู่น้ำเอื้อไป อยู่น้ำเอื้อไป มากินข้าวไปอยู่น้ำเอื้อไป เอามา มาเอื้อยไป อืมหลับตาโอ้ยชนกล่องแม่ อ่า นั่งเลยมั้ย นั่งอืม อืม อืมอุ้ยลุยอยู่อุ้ย กินอย่างเด้ไปทำมอนป้อนอย่างเด้คือปุ้งในท้องอ่ะ อืม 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 อุ้ยลุยอยู่ ท้องส่วนอ่ะ มันอิ่มได้ กินขนมบ้า พอแล้วน้องเอ้ยอิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจทุกคนเขามารับชม ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย